อัปเดตตารางการจ่ายเงินในส่วนของพี่น้องประชาชนในเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีการจ่ายเงินอะไรบ้าง ได้รับสิทธิ์แบบไหน ใครบ้างที่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ผู้สูงอายุผู้พิการอัปเดตตารางข้อมูลข่าวสารในการจ่ายเงินไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตตารางการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชน เรามาเริ่มที่กลุ่มแรกก็คือพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกๆคน วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคยังคงได้รับสิทธิ์ 300 บาททุกคนเหมือนเดิมตามปกตินะคะ แล้วก็วงเงินค่าก๊าซหุงต้มค่ะคุณผู้ชม 80 บาทนาน 3 เดือน แล้วก็วงเงินค่ารถโดยสารประจำทางตอนนี้สามารถใช้บริการได้แล้ววงเงิน 750 บาท โอนตรงเข้าในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ให้ กดเป็นเงินสดไม่ได้นะคะ ใช้จ่ายให้หมดภายในเดือนต่อเดือนค่ะ ส่วนพี่น้องประชาชนนะคะ ในกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของกลุ่มอุทธรณ์สิทธิ์ก็จะมีการจ่ายเงินให้เฉพาะกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้น ที่อุทธรณ์ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์อยู่ที่ 114 ราย ใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน แล้วก็มีการยืนยันตัวตนล่าช้า ก็จะได้รับสิทธิ์ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ด้วยเช่นกัน วงเงินสูงสุดอยู่ที่ 2,400 บาท เฉพาะกลุ่มอุทธรณ์สิทธิ์เท่านั้น แต่จะไม่ได้รับทุกคนนะคะ ที่ 6 พฤศจิกายนนี้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่ได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในกลุ่มสวัสดิการที่มีรายได้น้อยผ่านบัตรคนจน 600 บาทก็จะถูกโอนตรงในวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ไม่ได้ทุกคนเฉพาะคนที่ตกหล่นเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม และในส่วนของการจ่ายเงินค่าน้ำค่าไฟยังคงให้สิทธิ์ในส่วนของบัตรคนจนเหมือนเดิมตามปกติ ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนหรือว่าลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ก็ดำเนินการได้นะคะ ค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาท ค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทค่ะ และก็จะจ่ายตามบิลของการประปาและก็การไฟฟ้าค่ะ วันที่ 6 พฤศจิกายนนี้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่ได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในกลุ่มสวัสดิการที่มีรายได้น้อยผ่านบัตรคนจน 600 บาทก็จะถูกโอนตรงในวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ไม่ได้ทุกคนเฉพาะคนที่ตกหล่นเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม และในส่วนของวันที่ 20 พฤศจิกายนก็จะจ่ายเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ 200 บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้ค่ะ นี่คือตารางการจ่ายเงินบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ